ถ้าแขนมีแผลเป็นนี่คือมันคงจะเต็มไปด้วยรอยเข็ม ตอนนี้ก็รอหมออยู่ เราก็แวะมาซุปเปอร์บิ๊กโยซัน วันนี้เขามีลดราคา ก็แวะมาที่ drugstore ซื้อขนมปัง แกะเปลือกหมดแล้ว มือ วันนี้ให้พ่อกินราคาแพงหน่อย เพราะว่าวันเกิดพ่อทั้งที เนื้อสเต็ก เรียบร้อยแล้ว ฟูดิโกฮังของเรา เฮ้ยเฮ้ยออกมาจังเอาไปเต้ <laughs> จังบอกอร่อย โออิชิสวัสดีตอนเช้า เช้านี้เราก็ กำลังจะไปโรงพยาบาลอีกแล้ว เห็นไหมพวกเดียวตัวใหญ่ๆแบบนี้นะ ก็เจ็บออดๆแอดๆโรคนี้หายไปโรคใหม่ก็มา มาเรื่อยๆ มันเป็นโรคเวรโรคกรรมนี่ละมั้ง <laughs> เข้าตลอด วันนี้ไปด้วยอาการปวดท้องแล้วก็ปวดหลัง คือปวดหลังนี่คือปวดมานานแล้ว มันก็เป็นๆหายๆเนาะ แต่ว่าแม่บักเรียวคิดว่า คือมีความกังวลในใจอะด้วยความที่มีหลายๆคนที่เป็นแบบคนดังเนาะเขาเป็นมะเร็งปอด แล้วเขาก็จะมีอาการปวดหลังอะไรเงี้ย แล้วเราก็เคยมีอาการโรคปอดเนาะ ซึ่งมันก็ยังไม่หายนะ คือมันหายแล้วล่ะ ตอนที่เป็นโรคปอดแล้วเข้าโรงพยาบาลหนักอะ มันก็หายแล้ว แต่ว่า เรารู้สึกหมอว่าไม่เป็นอะไรแล้ว แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่แบบ 100% อะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ 100% เพราะว่าปอดเราโดนทำลาย แต่ว่ามันก็ยังมีแบบพวกแบบอาการไอหรือว่าเสมหะอะไรเงี้ย แล้วมันก็มีอาการปวดท้องปวดหลังเรื้อรัง ปวดท้องเรื้อรังอะไรเงี้ย มันก็ เลยกังวลวันนี้ก็เลยให้พ่อมาร์คพาไปตรวจอีกทีให้แน่ใจ จะบอกว่าตอนที่กลับไทยอ่ะก็ไม่ได้ไปตรวจ คือจะไปจองคิวที่จุฬาภรณ์ใช่ไหม มันจองยากแล้วก็ต้องรอคิวนาน ก็เลย give up ก็เลยแบบ มาตรวจที่ญี่ปุ่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ไปดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรมาจากโรงพยาบาลบ้าง จะได้โรคอะไรกลับบ้านบ้าง <laughs> ไปกับพ่อมาร์คตามเคย เมื่อวานนี้ก็ happy birthday แต่ว่าวันนี้เดี๋ยว เมื่อวานนี้ happy birthday แต่ว่าแม่บักเรียวอ่ะไปกินบูโดกับเพื่อนไงมาซื้อเค้กมา happy birthday ตอนเย็น แต่ว่า ปาร์ตี้เรายังไม่ได้เลี้ยงฉลอง เดี๋ยววันนี้แม่จะทำยากินิคุเลี้ยงฉลองให้ป๊าป๊าหน่อย ป๊าป๊าบอกว่าของขวัญวันเกิด ของป๊าป๊าที่อยากได้มากที่สุดก็คือ อยากให้ทุกคนในครอบครัวสุขภาพแข็งแรง แม่จะทำให้ได้วันนี้ น่าจะไม่เป็นอะไรมากค่ะ ตอนนี้ก็รอหมออยู่ รอตรวจ ถ้าแขนมีแผลเป็นนี่คือมันคงจะเต็มไปด้วยรอยเข็ม เจาะไป5หลอด แล้วก็ตะกี้ทำเอ็กซเรย์ไปแล้ว แล้วก็มา CT ต่อ เรียบร้อยแล้ว ได้เวลาจ่ายเงิน
3000円だ。
13000เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านได้ ตรวจทุกอย่าง ตรวจ CT scan ตรวจเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ก็เอ็กซเรย์2ครั้ง ก็คือเอ็กซเรย์ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ CT ข้างหลัง CT ทั้งตัว ตรวจหมดทุกอย่างแล้ว พอผลออกมาคุณหมอบอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เราก็เลยว่า เอ้ย แล้วที่เราเจ็บๆอยู่นี่มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีตรวจส่องกล้องอีกรอบนึงตามรอบมันก็คือเดือน 12 วันนี้ก็จ่ายไปทั้งหมด 13,000 เยนก็ประมาณ 3,000 บาท 3,000 บาทก็ดีไหมก็ดีที่เราไม่ได้เจอว่าเป็นอะไร แต่มันก็ยังกังวลว่าเออเราเป็นอะไรทำไมเราถึงเจ็บอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ก็กลัว พ่อมาก็ว่า ก็คิดว่าก็คิดอยู่แล้วว่าเอออาจจะไม่เป็นอะไรอะไรเงี้ย แต่ก็คือพามาเพราะว่าจะได้แบบสบายใจ เราก็แวะมาซุปเปอร์บิ๊กโยซัน วันนี้เขามีลดราคา ก็เลยพาแม่บ้าน <laughs> มาบิ๊กโยซัน อกซัง ก็เดี๋ยวให้อกซังเขาแบบ เขาเป็นคนเลือกซื้อแม่ก็ไม่ให้แม่สิ โอ้ ดันนาก็จะแบบ ดันนาซังก็จะแบบ ถือตะกร้าตาม
もったいないやのはすんごい大きかった。
本当？
めちゃくちゃ2、300円。
あ、かぼちゃ安い。1個。ซื้อไปไว้ต้มให้คุณย่ากิน คุณย่าชอบกินต้มฟักทอง พอมาเขาอยากจะได้หมู ไปทำสปาเกตตี้หมู
明日俺スパゲッティやる。
パパどっちいい？あ、これは安いやん。ตรรกะแม่บ้านของแม่เกลียวนี่ <laughs> เลือกแพ็คเล็ก มันขายเป็นขีดไหม มันไม่ได้ขายเป็นแพ็ค เลือกแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ราคามันก็เท่ากัน โอ้ย แม่บ้านนี่ก็ ถูก 3,580
どっかの必要ないでしょ。明日も OK。
เดี๋ยวมาซื้อพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้จะได้คูปองส่วนลดด้วยนั่นนี่
んいや、もち米いくらかな。
โมจิโงเมะอะไหน新しいブランドนะ違うเอ๊ะไม่มีข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมดข้าวเหนียวไม่มี
上でしょ。はい。
ตายแล้วแม่อยากกินข้าวเหนียวก็แวะมาที่ดักสโตร์ซื้อขนมปัง นัตโตะซอสเซจิโยคุรุโตะมายองเนส
スパゲティコーヒー
อกสั่งเขาคิดมาเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะซื้ออะไร
チ
โคฮิ
安いよ。
いくら
6、600บาท
ฮะ
60บาท
60 บาท กาแฟ60 บาท ก็ดูแพงไปไหน ที่โอเคก็คือแค่แบบ148นี่เราก็ว่าแพงแล้วอันนี้คือ208แพงกว่าซุปเปอร์โอเค60 เยน60 เยน60 เยนมันก็ตั้ง12 บาท
一人に。
โมรินากะโยคุรุโตะกินตอนเช้ากับแก้มเบียร์เขาเรียกว่าอะไรอะพีนัตโตคารินโต
スパゲッティいっぱい。
แล้วก็จะซื้อสปาเกตตี้เพราะว่าตั้งแต่พ่อมาร์คอยู่บ้านเขาก็จะกินสปาเกตตี้แช่แข็งตอนเที่ยง
3、3、4、5。
6、7、8、9、
โอ้
10。
ซื้อเยอะ ซื้อเยอะถามสามีหรือยังว่า
サーモン。これいまいちだったんだよね。
ฮะ
サーモンとほうれん草。これ言ったな。いまいち。明太子がないんだよね。
อืม
もう全然見ないね、明太子。
ไม่มีเมนไทโกะชิตาวะ
違う違う。これは、ママはね、美味しくない。
これは10円だけや高いでしょ。
これ
下下下、明太子じゃないの？ニュース。うん。
美味しくない。
ฮะ
ママでしょ。ママは美味しくない。
โอ๊กซังบอกว่า
1、2、
ยี่ห้อนิชชินอร่อย
3、4、5、
ตะกี้
6、7、8、9、10。
บาม่ามันไม่อร่อย ต้องเป็นของนิชชินเท่านั้นถึงจะอร่อย เชื่ออกสั่ง น้ำยาล้างท่อเหรอ อ่ะแม่ซื้อถุงหน่อย
フィニッシュ。
นี่ไง หน้าที่แม่ซื้อถุงขยะ <laughs> งานแบบ hardcore งานแม่บ้านให้พ่อมาเขาเป็นแม่บ้านไปเขาเป็นอกสั่งไป เนี่ยถุงขยะมันก็จะราคาแบบนี้ทุกท่าน ตามไซส์ตามขนาด ไซส์ใหญ่สุดก็อยู่ที่ 40 กิโล 40 ลิตร อยู่ที่ 582 เยน อันนี้คือยังไม่รวมภาษีนะ สเปรย์ฉีดห้องน้ำ ไปแล้ว อกสั่งไปจ่ายตังค์แล้ว แล้วก็มานั่งปอกคุริ ปอกเกาลัด จะทำข้าวหุงเกาลัดให้พ่อกิน พ่อเขาชอบข้าวหุงเกาลัด เราลืมวันเกิดเขาไง จริงๆเราซื้อมาเตรียมไว้แล้วล่ะ แต่พอถึงวันลืม เดี๋ยววันนี้ทำให้กินซะหน่อย แต่มันก็จะทำยากหน่อย เพราะว่ามันต้องแบบนี้ เอาเกาลัด ไปแช่น้ำให้มันแบบอ่อนๆ แล้วก็มาปอกเปลือก เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาไปหุงใส่ข้าว แต่ก่อนก็ให้คุณย่าช่วยปอกนะ เดี๋ยวนี้คุณย่า แกไม่อยากทำอะไรแล้วเนาะ แก่แล้วก็ไม่อยากจะทำอะไรแล้วก็บอกไม่ต้องทำหรอก <laughs> แต่มันก็จะนานหน่อยทำคนเดียว เนี่ย เป็นกิโลอะ แกะเปลือกหมดแล้ว มือพัง มันแข็งมาก ก็เอามาล้าง แม่บักเรียวก็จะหุงแต่อันนี้เลยนะคะ คือไม่ใส่อะไรเลย ไม่ใส่เครื่องปรุง บางคนก็จะใส่แบบเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร ผงปลาคาซึโอะ ใส่ดาชิลงไปอะไรเงี้ย แต่ว่าที่บ้านเรานะคะ ชอบกินแบบเพียวๆ ก็คือหุงใส่คุริ ใส่เกาลัดกับข้าวเท่านั้น เวลาที่เอาออกมากินแล้วหุงสุกแล้วค่อยมาโรยเกลือโรยงานะคะ แต่ว่าบางบ้านก็อาจจะแบบว่าใส่ดาชิลงไปให้มันข้าวนัวๆอะไรอย่างเงี้ย รอข้าวสุกแล้วก็มาเตรียมสเต็กกัน นี่คือเนื้อสเต็กวากิว A 5A <laughs> พูดไม่ถูก <laughs> พูดไม่ถูก วันนี้ให้พ่อกินราคาแพงหน่อย เพราะว่าวันเกิดพ่อทั้งที มันน่ากินมากทุกท่าน แบบว่าวันก่อนใช่ไหม ไปกินกับพวกพี่ๆเขาอ่ะ มันก็อร่อยแหละ แบบว่าชิ้นหนึ่งอ่ะ 2,500 อะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่อิ่ม แม่ก็เลยจัดมาเลยจ้า นี่ เอาไฟลงมาหน่อยสิ นี่ เนื้อสเต็กวากิว A5 เขาเรียกถูกไหม <laughs> นี่เลยจัดให้พ่อเขา หมูสามชั้นที่พ่อชอบ เนื้อถูกๆที่แม่ชอบ <laughs> ไอเนื้อ A5 มันแบบมันเยอะอะ มันกินไปมันก็เหมือนละลายในปากอะ มันละลายในปากอะ <laughs> แต่เราชอบแบบว่าเคี้ยวไปได้กลิ่นเนื้อไปหยาบๆหน่อยเหนียวๆหน่อยอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยซื้อแบบนี้มา อันนี้นะจะบอกว่า มันราคาแบบ 5,000 ใช่ไหม 5,000 5,500 ตีไปบวกแวตด้วยนะ 5,500 5,500 ปีตีเป็นเงินไทยก็ 1,100 อ่ะ 1,100 อ่ะทุกท่าน 1,000 ถ้าไปกินที่แบบร้านอาหารอ่ะมันได้ไหมอ่ะมันน่าจะชิ้นละ1,000นะ เนี่ยแต่นี่คือแบบเนี่ยทั้งหมดนี้คือ 1,000 บาท นะ วันนี้เรากินแค่นี้แหละเพราะว่าเรามีคุริโกฮังด้วยมีข้าวหุงเกาลัด แล้วก็สลัด อ้าว เอาไปวางของใครของใคร ตะเกียบด้วยอ้าว ทาเละ ก็นี่ อร่อยมาก ที่เห็นนั่งทำงานอยู่นั่น คืองานเพื่อชุมชนนะคะ ซูโตะ ทำข้อมูล แจกจ่ายเรื่องของการทิ้งขยะ ให้กับสมาชิกในชุมชน เธอผู้เสียสละ เรียบร้อยแล้ว คูดิโกฮังของเรา ข้าวมันแฉะไปนิดนึง เพราะว่าตั้งหุงแบบนี้ข้าวแฉะข้าวเหนียว คือมันก็ไม่แฉะหรอกแต่ว่าเราชอบกินข้าวเหนียวแบบบ้านเราอะที่แบบว่าปั้นได้อะไรเงี้ย แต่นี้เป็นข้าวเหนียวแบบเขาอะเนาะ เหนียวจะนิ่มๆ เขาก็จะกินกับ โกมาชิโอ กับข้าวของเราวันนี้ดู นี่แม่ไม่มีอะไรพ่อหรอก มีแต่เนื้อวากิว A5 นี่แหละให้พ่อ แล้วก็หมูสามชั้นที่พ่อชอบ ของพ่อชอบทั้งนั้นแหละที่จัดให้เนี่ย
すごいなこれ。
すごいでしょ
焼肉キングプレミアムコースじゃねえか
พี่ มาบอกว่าอยากกินนิกุคุงอยากกินนิกุคิงพรีเมียมคอร์ส
尻も洗ってあげたのに、この恩知らず。ひどいなお父さん。
あるよ、本当にあるよ、ばあちゃん。
いつも面倒見てあげてんのにひどいな。
本当にあるよ。
4パー。
はい、みんな乾杯か。
4パー。じゃあ後で。
はい、みんな。パパお誕生日おめでとう。
はい。おとといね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 。
乾杯、お誕生日おめでとう。
おとといだよ。おととい。いや、おとといだよ。もう終わったから。もう済んだことだから。
เมื่อวันก่อน เรามาฉลองกันทีหลัง
久しぶりにCC レモン飲むな。
เนี่ยเขาก็จะโรยเกลือกับโรยงานะคะ แต่ว่าของเรามีของโอโตยะ
はいよ。
ก็โรยของโอโตยะ
え、じゃないんでしょ？
ちょっとだけちょっとだけねมือใหญ่ปิดกล้องหมดเลยพ่อเนี่ย นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
かけたが美味しいよ。塩も入ってるから。
นี่เขาก็กินกับงา กับเกลือแบบนี้นะคะパパ誕生日でしょ。え、なんで豚の A5 じゃないの？
豚です。豚が一番です。
ป้าชอบกินหมูแล้วก็ต้องติดมันด้วย ย่าชอบกินผัก <laughs> ย่างเห็ดก่อน
あ、いいよ、お母さん。これこれ。これもうちょっと切ってくれればいいの。これこのまま食べんの？この大きいの。どうすんの？これで食べんの？
うん。焼けたらケチいいじゃない？
おー、大きいのだね。
これ何種類これ？1、2？すんげえ分厚いの。こんな分厚いよ。
わからない。นี่
いいんじゃない？うん、おいしい。今早く食べな、えらかいじゃん。おいしい。
ごちそう。うわー、すごい柔らかい。
A5ランクっていう肉だってさ。A5ランク。一番上の。一番上のランク。一番上の。
โห มันนิ่ม มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แม่ขอชิ้นนี้ ให้
英語ランクとか興味ない。
あ、ばあちゃん。
うん、じゃ食べなくてもいいよ、別に。一番美味しい肉っていう意味だから。
うん。
やべ。
うわー。อันนี้ต้องกินอย่างนี้เลยทุกท่าน いい？もっと？
うん、うん、もう大丈夫かな。
これ噛みづらい。
これうん。ソートかけて。อุ้ย
この前さっき僕が食べたやつ。
ทุกท่าน
これまた違うお肉。こっちの方のお肉。
うわ
噛みづらい。ちょっと待って。
うん。うん。この豚も美味しいじゃない？これタレあるかな？
あ、豚なのこれ。
豚よ。
鳥かと思った。
鳥じゃないよ。鳥なんで豚がないぐらい。これか。おかわり？
うん。
パパご飯おかわり。ให้เต็มถ้วยแล้ว แต่ไม่พอ วันนี้อาหารอร่อยคุริโกฮังこれは柔らかそう。
りょうちゃんもおいしい。
<laughs> 見て。これは誕生日プレゼントはどこですかは。
え、誕生日なの？
そうよ。プレゼントないの？
じゃあ後で1万円でいいや。めんどくさいからな。
そう。めんどくさいから1万円だって。
だって何も買ってきてないんでしょ？
うん。
お金でいいや。
うん。ミディアムだな、これね。ミディアムだな。
おいしい？
うん、美味しいね。
とちゃんは I want to eat big one.
僕のお肉これだって。
バター。
はいはい、おばあちゃん食べて。
あ、ありがとう。
これ柔らかい。食べて。
あ、そんなにいいの。
うん、やばい。
うん。
うん。柔らかい。
นี่ แล้วก็จุ่ม ซอสอันนี้เป็นซอสเขาเรียกว่า <laughs> จังบอกอร่อย โออิชิดูดูすごい
早く柔らかいうちに食べよう。まあ食べる。
อื มป๊าป๊ากินข้าวหมดไป2ถ้วยแล้วบอกว่าอิ่ม <laughs> มีคนเอาชิ้นแม่ใหม่ ชิ้นของแม่ไปแล้ว แม่ว่าจะถ่ายรูปซะหน่อย กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวาน ชีสเค้กของโปรดของพ่อมาร์ค นี่ ว้าว
一口だけ。
そこだけ食べるいいよ。うん。
半分くれるって言ってたから、半分は俺食べてあげるから。
うん。食べれないはいいよ。うん。そこだけ食べて。
少しずつ食べな。
うん。
จบไปอีกหนึ่งวันค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ถูกใจพ่อมาร์คเขาค่ะ เพราะว่าพ่อมาร์คชอบกินข้าวหุงเกาลัดมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงย้อนหลังวันเกิดให้กับพ่อมาร์คเขานะคะ อาจจะย้อนหลังนานหน่อยค่ะ แล้วก็ของขวัญวันเกิดที่พ่อมาร์คอยากได้ ก็คืออยากจะให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง วันนี้แม่ไปตรวจก็ปลอดโรคค่ะ ปลอดโรคแต่ก็คือยังเจ็บออดๆแอดๆนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เอาไว้รอบหน้าไปตรวจใหม่อีกทีนะคะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ ทุกคนนอนพ่อมาร์กยังไม่ได้นอนค่ะ เพราะว่ายังต้องทำหน้าที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ วันนี้นะคะพ่อมาร์กต้องทำรายชื่อคนในชุมชนที่ต้องออกไปดูแลขยะค่ะ เพราะว่าเวลาที่มีการทิ้งขยะรีไซเคิลนะคะ ก็จะมีบางคนที่ยังทิ้งผิดอยู่ค่ะ อย่างเช่นโอจี้ซังโอบาจังที่อายุมากแล้วหลงลืมนะคะ ก็จะทิ้งผิดนะคะ หรือว่าจะมีต่างชาติที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ยังไม่รู้จักวิธีการทิ้งขยะนะคะ ก็จะทิ้งผิดค่ะพ่อมาก็ต้องจัดรายชื่อคนในชุมชนนะคะ เวียนกันไปตรวจสอบขยะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนทิ้งผิดก็ช่วยเก็บใหม่นะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือกันในชุมชนค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครอบครัวอันโดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ็นดูครอบครัวอันโด ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกับครอบครัวโดดด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ